สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับคู่ธุรกิจ Business Matching ประจำวันพุธนะครับ วันนี้เป็นวันพุธที่ 2 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 นะครับมาพบกับคุณวิมล ปั้นคง รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการของสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนาหรือว่า ITD นะครับ วันนี้ คุณวิมลจะมาพูดถึงธุรกิจโลจิสติกส์ของเวียดนามนะฮะบอกว่าเติบโตแบบก้าวกระโดดเลย สวัสดีครับคุณวิมลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจิระและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับก้าวกระโดดเลยนะครับสำหรับโลจิสติกส์เวียดนาม
ใช่ครับคือถ้าเราเคยไปเวียดนามนะครับเราเวลาเราไปเที่ยวอะไรพวกนี้ครับเราจะบ่นมากว่ารถในเวียดนามเนี่ยวิ่งช้ามากนะครับ <chuckles> วิ่งช้ามากตื่นขึ้นมายังไม่ถึงไหนเลยนะครับเราก็จะมองว่าเอ้ยเวียดนามเนี่ย ระบบโลจิสติกส์เขาไม่ค่อยดีนะครับ เราจะคิดอย่างนั้นนะครับ
ถนนก็เล็กด้วย
ก็น่าจะเป็นส่วน
คับแคบถนนก็เล็กคับแคบ
เล็กได้ คับแคบขับได้ไม่เร็วนะครับแล้วก็ถนนก็ไม่ค่อยดีนะครับ ผมก็เลยมาดูวิธีคิดของเขานะครับ วิธีคิดของเวียดนามเนี่ย จริงๆเนี่ยเราคุ้นเคยประเทศไทยเราเนี่ยเราคุ้นเคยกับการขนส่งทางถนนนะครับ เพราะบ้านเราเนี่ยสินค้าส่วนใหญ่เราขนส่งทางถนนนะครับ
ครับ
แต่เวียดนามเนี่ย จุดแข็งก็คือการขนส่งทางทะเลนะครับ เขาเป็นประเทศที่มีชายฝั่งทะเลเนี่ยประมาณ 3,000 กว่ากิโลนะครับ เขามีท่าเรืออยู่ประมาณเป็นร้อยท่าเรือนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เป็นประเทศที่เป็น trading nation เนี่ยนะครับจุดนี้เป็นจุดที่เวียดนามมีความได้เปรียบมากเพราะว่าเขาเก่งทางทะเลนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็สามารถส่งสินค้าไปขายได้ทั่วโลกโดยการที่เขามีท่าเรือของเขาเขามีการจัดการทางการขนส่งทางทะเลที่ค่อนข้างจะดีกว่าประเทศอื่นเขานะครับอันนี้เป็นจุดแข็งของเขาทีนี้ ผมก็กลับมาดูว่า ตอนนี้เวลาเราไปไหนก็ตามเนี่ย สายการบินที่คนพูดถึงมากที่สุดนะครับขณะนี้ ว่าเติบโตอย่างรวดเร็วคือสายการบินเวียดนาม <chuckles> เวียดนาม
เวียดเจ็ต
ก็ เวียดเจ็ตนะครับไปทั่วโลกเลยครับแล้วก็ราคานี้ก็ แข่งขันได้ดีมากนะครับตอนนี้ใครไปไหนมาไหนก็พูดถึงเวียดเจ็ตก่อนเลยนะครับอย่าง ปี 65-66 เนี่ยเขาก็มาพบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมของเรานะครับขอโควต้าในการบินเพิ่มขอโควต้าในการบินเพิ่มนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าจับตา เพราะว่า หัวใจสำคัญของการค้าระหว่างประเทศคือโลจิสติกส์ครับคุณจิระครับ คือถ้าเราสามารถทำให้ต้นทุนโลจิสติกส์มันต่ำได้เนี่ยนั่นคือโอกาสของสินค้าของเราที่จะไปแข่งขันในตลาดโลกได้เนี่ยมัน มีประสิทธิภาพมากที่สุดเลยนะครับ นี้ทำไมผมถึงใช้คำว่า ธุรกิจโลจิสติกส์เวียดนามเติบโตแบบก้าวกระโดดนะครับก็ไปดูเขาทำอะไรบ้างนะครับ เขามีแผนในการพัฒนาเรียกโครงสร้างพื้นฐานด้านโลจิสติกส์นะครับ ที่ชัดเจน ปีแผนล่าสุดก็จะจบปี 2573 นะครับตั้งการพัฒนาการยกระดับการให้บริการของท่าเรือนะครับที่จะทำให้ท่าเรือนั้นเนี่ยเป็นธุรกิจที่นำระบบดิจิทัลเข้ามาใช้บริการมากขึ้นนะครับก็คือว่าเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการ 2 คือ การสร้าง สนามบินระหว่างประเทศเพิ่มขึ้นนะครับเขามี 16 17ผมว่าเพิ่มขึ้นถึง 4-5 แห่งในเวลา 2-3 ปีข้างหน้านะครับแล้วก็การสร้างถนนเป็นไฮเวย์เพิ่มเติม เป็นไฮเวย์เพิ่มเติมทั่วประเทศเนี่ยให้มันเชื่อมโยงกันมากขึ้นนะครับ ประกอบกับผมได้มีโอกาสไปที่ท่าเรืออุงหางนะครับท่าเรืออุงหางซึ่งเป็นท่าเรือที่อยู่ที่ R12 นะครับซึ่ง ต้องยอมรับว่าจีนลาวกับเวียดนามเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันนะครับ ที่ท่าเรืออุงหางเนี่ยซึ่งเป็นท่าเรือที่ ลาวเนี่ยคาดหวังว่าจะเป็นท่าเรือที่ลาวสามารถออกสู่ทะเลได้นะครับ เขาก็ให้ลาวเนี่ยเรียกว่าไปถือหุ้นลมนะครับถือหุ้นลมนะครับ ในบริษัท ทำท่าเรือตรงนั้นนะครับ ในอัตราส่วนที่ค่อนข้างสูงมากเพื่อที่จะให้ลาวเนี่ยเอาสินค้าจาก ซึ่งเหลือเป็นสินค้าพวกทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ออกไปทางท่าเรือตรงนั้นได้นะครับ อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจคือว่ามีข้อมูลนะครับ มีข้อมูลว่าอันนี้เป็นข้อมูลจากภายนอก บอกว่านอร์เวย์เนี่ยบอกว่าตอนนี้เวียดนามเป็นผู้นำเข้า อาหารทะเลอันดับหนึ่งของ นอร์เวย์นะครับปลาแซลมอนเนี่ยครับปลาแซลมอนเนี่ยเวียดนามเป็นประเทศผู้นำเข้าเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดที่นอร์เวย์ส่งสินค้าเข้ามานะครับสองคือว่า เวียดนามนำเข้าเนื้อวัว จากนิวซีแลนด์ มากที่สุดขณะนี้นะครับ แล้วก็รวมทั้งนำเข้า อาหารเยอะมากจากต่างประเทศเข้ามาบริโภคเพราะเขามีประชากร เกือบ100 ล้านคนนะครับ ตรงนี้มันก็เป็นตัวบอกหนึ่งว่าการเติบโตของธุรกิจโลจิสติกส์ในเวียดนามเนี่ยมันมี demand เพิ่มขึ้นมากนะครับใน demand เพิ่มขึ้นมากทีนี้ผมก็มาดูข้อมูลของบริษัทคนไทยที่เข้าไปลงทุนนะครับ บริษัท WHA เนี่ยประกาศ ว่าจับมือกับญี่ปุ่นเนี่ยไปลงทุนในการสร้างคลังสินค้า ในเวียดนาม ในมูลค่าที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ คาดหวังว่าจะเป็นผู้ให้บริการในการบริการคลังสินค้าในเวียดนาม บริษัทลีโอของไทยนะครับไปจับมือกับบริษัท ของ ให้บริการ โพสเทลของเวียดนามนะครับในการให้บริการคลังสินค้านะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลหนึ่งซึ่งเห็นว่า movement นะครับแล้วก็ในแง่ของการเติบโตของโลจิสติกส์ในเวียดนามนั้นเนี่ยเขาบอกเวียดนามเนี่ยมีคนชั้นกลางอยู่ประมาณ19ล้านคนจาก90ล้านคนนะครับแล้วก็ โลจิสติกส์ในเวียดนามตอนนี้โตมหาศาลสินค้าที่ สั่งซื้อมากที่สุดคือเสื้อผ้า เสื้อผ้านะครับแล้วก็พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนนะครับแล้ว อุปกรณ์ส่วนตัวที่เน้นเรื่องความสวยความงามนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งซึ่งมันก็ทำให้สอดคล้องกับข้อมูลที่ผมไปดูมาว่าตอนนี้ธุรกิจโลกธุรกิจโลจิสติกส์โลกเนี่ยโตประมาณ 5-6% แต่เวียดนามตัวนี้คาดว่าจะโตปีละประมาณ 14% นะครับโครงการโลจิสติกส์ของเขา เพราะว่ารัฐบาลก็ให้ความสำคัญกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เศรษฐกิจของเวียดนามตอนนี้โตอยู่เฉลี่ยประมาณ 7% นะครับ 7% นะครับ GDP ต่อหัวอยู่ที่ประมาณ 6,000 ซึ่งโตเร็วมาก <laughs> โตเร็วมากเลยนะครับก็เป็นเครื่องชี้ว่า ทั้งเรื่องของนโยบายของรัฐบาลที่อยากจะที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานมากขึ้นนะครับแล้วก็ กำลังซื้อของคนที่เติบโตมากขึ้นแล้วก็มูลค่าการส่งออกที่เติบโตมากขึ้นเนี่ยก็ชี้ให้เห็นว่าธุรกิจเวียดนามกำลังโตจริงๆขณะนี้เรื่องโลจิสติกส์นะครับ
ก็เรียกว่าโตตามอุตสาหกรรมโตตาม GDP ของประเทศด้วยนะใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วเขาโตเนี่ยคุณภาพเป็นยังไงฮะในแง่ของปริมาณโตแต่ว่า คุณภาพเนี่ยเขาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ไปได้ทันแค่ไหนตอนนี้
ก็ต้องยอมรับว่า คุณภาพน่ะยังอาจจะสู้นี่เป็นจุดหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่ายังเป็นโอกาสของคนไทยอยู่นะครับคือ มีตัวเลขบอกว่าเวียดนามนั้นขาดแคลนบุคลากร ที่มีความสามารถในการจัดการคลังสินค้าอยู่ประมาณสัก 20,000 คนนะครับ 20,000 คน 20,000 คนก็ถือว่าเยอะเลยครับแล้วก็ ระบบการให้บริการต่างๆนั้นยังเป็นแบบเดิมอยู่นะเป็น traditional อยู่ก็คือว่าขาดความแม่นยำยังจัดการแบบ เป็น paper ที่เป็นส่วนใหญ่ความเชื่อมโยงระหว่างการขนส่งเป็น multimodal เนี่ยยังไม่ค่อยมีนะครับยังไม่ค่อยมีระหว่าง ทางท่าเรือถนนทางอากาศเนี่ยยังไม่มีนะยังเขาก็ยังสู้เราไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยพยายามที่จะเข้ามาคุยกับคนไทยนะครับอย่างเช่นจัดงานพวกประชุมวิชาการด้านโลจิสติกส์นะครับแล้วก็เชิญคนไทยเข้าไปนะครับ อย่างล่าสุดที่ผมดูข้อมูลเนี่ยเขาก็ มาจับมือกับบริษัท ที่ให้บริการรถไฟฟ้ารถขนส่งไฟฟ้าบ้านเรานะครับเป็น Mass Logistics เนี่ยเพื่อที่จะส่งเสริมความรู้ในการจัดการบริหารโลจิสติกส์ในเมืองนะครับแล้วก็ พยายามที่จะ ส่งเสริมให้เกิดการลงทุนเพราะฉะนั้นถามว่า เขาเก่งไหมเรื่องโลจิสติกส์ผมต้องยอมรับว่าถ้าดู performance ในระดับ พวก logistics performance index เขาตามหลังเราอยู่นะครับเขาตามหลังเราอยู่นะครับในแง่ของความสามารถในความเชื่อมโยงการลด เวลา การนำระบบดิจิทัลเข้ามาใช้เนี่ยเขาตามหลังเราอยู่เพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสของคนไทยนะครับที่จะเข้าไปลงทุนเพื่อที่จะ เอาจุดแข็งของทั้งสองประเทศเนี่ยมาเชื่อมโยงกันนะครับ เวียดนามเขาเก่งทางทะเลศักยภาพเขาเก่งเรานี่เก่งทางถนนนะครับเราเก่งทางถนนแล้วเราก็เก่งในเรื่องของ การจัดการคลังสินค้านะครับเราก็ต้องยอมรับว่าเราทำมาก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย มีหลายบริษัทที่จับมือกับญี่ปุ่นนะครับในการทำจัดการคลังสินค้าเพราะว่า ต้องยอมรับว่าข้อเท็จจริงคือญี่ปุ่นเนี่ยเป็นผู้ที่ operate หลักในภาคอุตสาหกรรมของเรานะครับเพราะฉะนั้นญี่ปุ่น ก็ใช้บริการของเขาอะครับเวลาเขาขนส่งสินค้าจากท่าเรือหรือว่าขนส่งจากสนามบินมาที่โรงงานมาที่นิคมอุตสาหกรรมนะครับแต่ว่าเขาก็จับมือคนไทยในการบริหารจัดการพวกนี้ในการตั้งคลังสินค้าการบริการขนส่งเพราะฉะนั้น ความชำนิชำนาญของเราเนี่ยก็ได้มาจากญี่ปุ่นส่วนหนึ่งนะครับในการจัดการโลจิสติกส์อุตสาหกรรมนะครับ ก็เป็นต้นทุนเป็นโอกาสที่เราจะจับมือกับญี่ปุ่นอย่างในกรณีของ WHA นี่ก็จับมือกับญี่ปุ่นนะครับไปลงทุนสร้างศูนย์คลังสินค้าที่เวียดนามนะครับแล้วก็ในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับ cold chain เนี่ยนะครับการขนส่งอาหารเนี่ยนะครับ ก็ต้องยอมรับถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่แบบเป็นเจ้าก็จริงแต่เราก็เก่งกว่าเวียดนามนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะเข้าไปร่วมทุนหรือไปทำงานร่วมกันเนี่ยนะก็มีโอกาสมากแล้วก็3คือเรื่องของ cross border e-commerce นะครับ cross border e-commerce ซึ่ง ก็เราก็กับเวียดนามเนี่ยก็ถือว่าเป็นทั้งคู่แข่งคู่ค้าแล้วครับสินค้าเกษตรนะครับ ส่วนใหญ่ที่เราขายไปที่จีนเนี่ยเราก็ส่งผ่านเวียดนามนะครับส่งผ่านเวียดนามไปเพราะฉะนั้น ความชำนิชำนาญในการทำระบบการขนส่งข้ามพรมแดนระหว่างจีนกับเวียดนามนั้นเนี่ย เวียดนามเก่งกว่าเรานะครับเก่งกว่าเราอาจจะดูเหมือนว่าเวียดนามกับจีนไม่ค่อยลงรอยกันแต่ก็ต้องยอมรับว่าเขามีสินค้าอยู่ประมาณ10รายการสินค้าที่เป็นสินค้าเกษตร
ครับ
รวมทั้งพวกกล้วยพวก ทุเรียนนะครับแล้วก็ เกษตรหลักๆของเขาเนี่ยเขาก็มีเป้าที่จะส่งไปที่จีนนะครับเพื่อที่จะขายจีนได้มากขึ้นเพราะฉะนั้น ก็นี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราร่วมทุนกันได้นะครับแล้วก็มีหลายหลายบริษัทครับที่ร่วมทุนทำ cross border logistics กับเวียดนามเพื่อส่งสินค้าไปขายที่จีนนะครับก็เป็นช่องทางหนึ่งที่จะทำให้การจัดการเรื่องเอกสารต่างๆเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการลดข้อจำกัดในเรื่องของการใช้ถนนด้วยนะครับ
ก็ดูเหมือนว่าหลายคนมองว่าเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวนะนอกจากด้านอุตสาหกรรมแล้วเนี่ย ด้านโลจิสติกส์เขาด้วยชัยภูมิเขาที่เรียกว่าเหนือกว่าเราก็ว่าได้มีชายแดนมีชายแดนทั้ง 3,000 กิโลเมตรนะฮะ ตอนนี้เราก็ไปเป็นพันธมิตรเขาดีกว่าใช่ไหมคุณวิมลเสนอเอง
ใช่ครับคือ <chuckles> ใช่ครับ คือ มันเป็นอาเซียนเนี่ยนะครับมันก็มีจุดที่เราต้องยอมรับว่าตั้งแข่งตั้งร่วมมือกันนะครับเพราะว่า
ครับ
โครงสร้างเศรษฐกิจคล้ายๆกันนะครับเราก็โตมาจากเกษตรนะแล้วก็พยายามที่จะให้ความสำคัญภาคอุตสาหกรรมนะครับ
ครับ
ก็ต้องจับมือแล้วก็ต้องแข่งขันกันนะก็ต้อง จับมือกันดีกว่าครับเพราะว่า เวียดจริงๆเวียดนามเนี่ยเหมือนคุณจิระพูดถึงคือว่า จุดเด่นก็คือประเทศเขายาวมากนะครับเขายาวมาก ถ้าเขาทำโลจิสติกไม่ดีเนี่ยเขาก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า เมืองหลวงเขาสองเมืองเนี่ยเมืองทางตอนบนตอนใต้โฮจิมินห์กับ ฮานอยเนี่ยเขาห่างกันเกือบ 2,000 กิโลนะครับ แล้วก็ ธุรกิจก็ต่างกันเลยนะครับทางตอนใต้ก็จะเป็นพวกอุตสาหกรรมทางบนก็เป็นพวก ที่เกี่ยวข้องกับภาคการค้าเพราะฉะนั้นเขาถ้าเขาทำไม่ดีนะครับทำไม่ดีเนี่ย เขาพยายามใช้เวียดนามกลางเนี่ยเป็นศูนย์กลางในความเชื่อมโยงนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเขาก็ต้อง ยกระดับการขนส่งทางอากาศ ทำเรื่องรถไฟนะครับรถไฟเขาพยายามทำนะครับพยายามทำก็พยายามจับมือกับลาวในการที่จะเชื่อมต่อรถไฟลาวกับรถไฟเวียดนามนะครับ
ครับ
ก็ถือว่า เขาก็ต้องพยายามทำแต่ว่าถามว่าร่วมมือกันดีไหมผมว่าร่วมมือกันดีกว่าแน่นอนนะครับเพราะว่าตลาดของเราส่วนใหญ่เนี่ยก็คือญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับก็คือจีนเหมือนกันนะครับแล้วก็เราก็ในบางสินค้าเนี่ยเราก็หนุนเสริมซึ่งกันและกัน ในกรณีของพวกสิ่งทอเครื่องนุ่งห่มเนี่ยเราก็โตไปด้วยกันนะครับ เรามีต้นน้ำที่มีที่ดีที่มีค่อนข้าง efficiency เนี่ยเราก็ส่งไปขายเขา เขาก็พยายามที่จะสร้างโรงงานขึ้นมาแล้วก็พยายามที่จะทำให้มันเป็นอุตสาหกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเราก็ช่วยเขาได้ในแง่ของการให้ความรู้นะครับคือผมคิดว่าเรื่องของความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยเทคโนโลยีเราเนี่ยดีกว่าประเทศอื่นในภูมิภาคนะครับเราทำเรื่องนี้มานานนะครับ โลจิสติกเรื่องของการจัดการคลังสินค้าอุตสาหกรรมเนี่ยผมว่าเราก็ทำได้ดีเพราะว่าเราก็ ให้บริการญี่ปุ่นมานานนะครับ cross border e-commerce จริงๆเนี่ยมันต้องใช้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เวียดนามกับจีนก็ทำได้ดีกว่านะครับแล้วก็รวมทั้ง การเชื่อมโยงการข้ามแดนระหว่างลาวกับเวียดนามเนี่ยเขาก็ดีกว่าเราอยู่แล้วเพราะว่าเขามีชายแดนติดกันนะครับเพราะฉะนั้นก็จับมือกัน ในกรณีที่สมมติว่าเราจะส่งของไปขายที่เวียดนามเนี่ยเราก็จับมือกับลาวนะครับในการที่จะทำธุรกิจโลจิสติกส์นะครับถ้าเราจะไปจีนก็ต้องเชื่อมโยงกับทางเวียดนามด้วยในการส่งสินค้าไปขายที่จีนนะครับอันนี้ก็จะเป็นกลยุทธ์หนึ่งซึ่งผมคิดว่าจริงๆอ่ะถ้าผมพยายามดูข้อมูลเนี่ยนะครับ ผู้ประกอบการไทยก็ไปถูกทางนะครับแต่ว่ายังเห็นความเคลื่อนตัวอยู่เนี่ยยังช้าอยู่นะครับก็ส่วนใหญ่ก็เป็นบริษัทขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นโอกาสของบริษัทขนาดกลางที่มากขึ้นในการเข้าไปทำธุรกิจที่เป็น niche มากขึ้นเพราะว่าการขนส่งเนี่ยมันต้องการความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะครับ ก็เรื่องของการใช้ดิจิทัลเรื่องของบุคลากรเรื่องของการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานบางตัวครับ
ซึ่งการที่บริษัทใหญ่สามารถไปเปิดตัวลงทุนได้ก็แสดงว่าเขา ยินดีต้อนรับพันธมิตรจากต่างประเทศอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นรายกลางรายย่อยก็มีโอกาสเหมือนกันถ้ามีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านว่า
ใช่ครับใช่ครับ คือ เขาก็ได้ประโยชน์จากเรานะครับอย่างในกรณีของที่เราพูดถึงเวียดเจ็ตที่โตนะครับเขาก็ บ้านเราก็เป็น hub ในแง่ของ hub การบินเนี่ยผมว่าเรามีความได้เปรียบนะครับกรุงเทพเรามีความได้เปรียบมากกว่าเพราะว่าเรา คนที่บินมาจากเวียดจากออสเตรเลียนิวซีแลนด์ก็มาที่บ้านเราได้นะครับแล้วก็ คนที่จะไปตะวันออกกลางไปดูไบก็มาที่บ้านเรานะครับแล้วต้องยอมรับว่าบางกอกเนี่ยสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยเป็นสนามบินที่เราต้องภูมิใจนะครับว่าเป็นสนามบินที่ดีนะครับที่ดีแล้วก็เป็นสนามบินที่ค่อนข้างทันสมัยนะครับแล้วก็เติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับ
ครับ
อย่างผมไปล่าสุดผมไปสิงคโปร์มาเนี่ยเขาเปิด terminal ในการ ไปต่างประเทศที่มีรถไฟเชื่อมโยงระหว่าง terminal เนี่ยซึ่งทำได้ดีมากนะครับ แล้วก็ยังมีโอกาสเติบโตอีกมากเลยเพราะฉะนั้น เรา ถ้าผมเจอคนเพื่อนที่มาจากลาว แม้แต่คนจากเอเชียใต้ที่จะบินไปบางประเทศเนี่ยเขาก็บินมาที่บางกอกก่อนนะครับแล้วก็เดินทางต่อไปที่ประเทศอื่นอย่างผมเจอเพื่อนที่มาจากศรีลังกา ที่จะไปจีนเนี่ยนะครับจากเอเชียใต้เนี่ย เขาก็บิน มาแวะที่กรุงเทพก่อนนะครับ พักอยู่ 3-4 ชั่วโมงก็ไปต่อเพราะฉะนั้น hub กว่าเป็น hub การบินเนี่ย ผมคิดว่าเราค่อนข้างได้เปรียบนะครับและค่อนข้าง ได้เปรียบทั้งการบินเชื่อมโยงในอาเซียน การเชื่อมโยงไปนอกภูมิภาคแล้วก็เราก็มีบริการนักท่องเที่ยวมาแล้วปีละประมาณ40ล้านคนเนี่ยผมคิดว่าฝีไม้ลายมือของเราเนี่ยนะครับไม่ด้อยกว่าใครในการจัดการการบินนะครับเพราะฉะนั้น เขาก็อยากจะมาเชื่อมต่อกับเราอยู่แล้วนะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือว่าเราก็ใช้ประโยชน์ให้เป็นว่าเราต้องการเขาเป็นทางผ่านไปที่จีนนะครับอันนี้ก็เป็นจุดสำคัญที่เราจะต้องให้เอกชนไทยเนี่ยเข้าไปรุกในส่วนนี้เพื่อให้สินค้าของเราผ่านไปที่จีนได้ด้วยสะดวกและต้นทุนที่ต่ำกว่าครับ
ซึ่งคนที่เก่งเรื่องโลจิสติกส์บ้านเราก็มีอยู่เยอะมีหลายรายนะไม่ใช่เป็นรายใหญ่อย่างเดียวใช่ไหมฮะก็เอาความ
ใช่ครับใช่
เนี่ยไปใช้ที่เวียดนามน่าจะมีประโยชน์มาก
ใช่ครับ เยอะเลยครับคุณจิระครับบางทีขนาดกลางๆนี่นะครับก็เงียบๆนะครับก็ทำอยู่ <chuckles> ก็ผมก็เจอหลายคนที่เคยไปสัมภาษณ์ทำวิจัยเนี่ยเขาก็วิ่งกันอยู่นะครับเป็นรถยนต์นะครับรถยนต์ก็วิ่งกันอยู่ครับก็ถือว่ามีความเชี่ยวชาญนะครับมีความเชี่ยวชาญในแง่ของเส้นทางเชี่ยวชาญในแง่ของการจัดการต้นทุนนะครับ
ครับ ครับ
รวมทั้งเชี่ยวชาญในแง่ของการที่จะรู้จักกับกลุ่ม สมาคมที่เกี่ยวข้องกับโลจิสติกส์เหมือนกันนะครับเล็กๆเนี่ยเราเก่งนะใช่ผมว่าเรื่องของการขนส่งทางถนนจริงๆเนี่ยเราก็ถือว่ามีศักยภาพนะเชื่อมต่อกันได้ครับ
ก็เป็นโอกาสที่น่าสนใจอีกโอกาสหนึ่งนะครับที่ ผู้ประกอบการไทยน่าจะใช้จังหวะนี้เข้าไปขยายนะฮะความร่วมมือการลงทุนในเวียดนามนะเรื่องโลจิสติกก็มีธุรกิจที่เกี่ยวข้องมากมายใน supply chain นี้ใช่ไหมฮะไม่ใช่เฉพาะเรื่องรถบรรทุกอย่างเดียวไม่ใช่เรื่องของ
โอ้เยอะเลยครับเยอะเลยครับ
การ
การที่น่าสนใจมากคือการจัดการคลังสินค้านะครับการคลังสินค้าเนี่ยซึ่งก็ ผมดูส่วนใหญ่ก็จะไปทำในรูปแบบนี้ครับทีนี้พอตั้งคลังสินค้าปุ๊บเนี่ยมันก็เชื่อมโยงกับการขนส่งนะครับการขนส่งคือบางทีการขนส่งเนี่ยผมคิดว่าเวียดนามอย่างสมมติการขนส่ง ในเมืองใหญ่นะครับที่เป็นอาจจะทำให้เขาสามารถยังคง ยืนอยู่ได้นะครับการขนส่งในของเขาเนี่ยต้องใช้คนของเขาขนส่งนะครับ ต้องใช้รถมอเตอร์ไซค์ของเขาต้องใช้ที่รู้จักซอกซอยของเขาแต่การจัดการโลจิสติกส์คลังสินค้าเนี่ยมันใช้เทคโนโลยีนะครับใช้เทคโนโลยีในการจัดการเพราะฉะนั้นทำยังไงให้ระบบ traceability เนี่ยมันทำงานได้การขนส่งที่แม่นยำทันเวลา ตรงนี้เป็นจุดที่เราทำได้ที่ทำได้ดีกว่าเขาแต่ในแง่ของการใช้มอเตอร์ไซค์ส่งไปซอกซอยต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งเท่าที่ผม study มาเนี่ยในประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยมันบ้านเลขที่มันไม่มีอะครับ <laughs> ไม่มีบ้านเลขที่ไม่มีบ้านเลขที่
ครับ ครับ
<laughs> มัน
ต้องใช้ local
ที่ดินต่างๆมันไม่ <laughs> มันต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางเลยครับ
ครับ
บางทีนัดกันไปเจอโทรกันคุยแล้วมานัดเจอกันตรงนี้รับส่งสินค้ากันแล้วในเวียดนามตึกตึกหนึ่งเนี่ยมันมีห้องเยอะมากนะครับมันบ้านเขาแหละคือเขาอยู่กันอย่างค่อนข้างแบบ ครอบครัวใหญ่มากนะเพราะฉะนั้น การ เรื่องของเขาเรียกว่า last mile delivery เนี่ยนะครับเขาต้องทำได้อย่างเดียวเลยต้องขนส่งไปที่คนเนี่ยนะครับไม่มีคนอื่นทำได้
ครับ
<laughs> ต้องรู้เลยว่าซอกซอยนี้ มีบ้านเลขที่อะไรบางทีมันไม่เขียนไว้มันไม่ระบุไว้นะครับ ผมยังเคยเสนอว่าเราควรจะมีแบบนี้ครับว่าทำข้อมูลในเชิงลึกเลยนะครับแต่ว่าจริงๆ merge กันดีกว่าให้ใช้คนของเขาที่มีความเชี่ยวชาญในการส่งดีกว่าแต่เราทำสิ่งที่เราเก่งคือการจัดการพวกคลังสินค้าตรงนี้ครับเราเก่งกว่าเขานะครับ
ครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณวิมลอีกครั้งนะที่ นำเอาโอกาสทางธุรกิจดีๆมาให้กับผู้ประกอบการไทยโดยเฉพาะในส่วนของผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับโลจิสติกส์นะฮะรายย่อยรายกลางยังสามารถที่จะไปบุกนะฮะไปร่วมมือกับเขาได้เวียดนามกำลังเติบโตอย่างมากอย่างที่บอกนะว่า โลจิสติกส์เวียดนามธุรกิจเติบโตอย่างก้าวกระโดดในช่วงนี้นะครับวันนี้ขอบคุณคุณวิมลครับสัปดาห์หน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่จิระครับ เจอกันที่หน้าครับ <laughs> ครับ
สวัสดีครับ